มันจะปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วยอุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ต้น ดอกอีกรอบ เป็นดอกอีกรอบเนาะค่ะเนาะมึง เก็บผักต่างๆไปต้มไปจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะนะอันนี้เห็ด พี่น้องเอ้ยแล้วบางเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้าฝนตกว่าท่านได้โดนเนาะเกิดหญ้าบักคักแน่ เสียเก็บผักหักเปื้อนเก็บผักไปต้ม จิ้มแจ่ว ดอกดกดก อยู่ไกลๆไถนาด้วยกันอยู่ไกลๆกัน <laughs> แปลงนี่คือติดกันก็ เมืองหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้างัวกับบืดเดี๋ยวสีเสียวเนาะ อันนี้ก็สิเก็บเอาผักหอม ลงไปพร้อม ต้นใหญ่ เดี๋ยวเอายอดมันไปลวกเนาะค่ะเนาะนี่ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะมันจะปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วยอุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ต้น เก็บผักต่างๆไปต้มไปจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะนะอันนี้ดอกอีกรอบ เป็นดอกอีกรอบเนาะค่ะเนาะมึง ไปต้มจิ้มแจ่วมาเก็บบ่ได้จ้าเด้อผู้ใดบ่มีก็ได้ มีสารพัด เบิ่งเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเก็บเอาผักหอม ลงไปพร้อม ต้นใหญ่ เดี๋ยวเอายอดมันไปลวกเนาะค่ะเนาะนี่ ออกไปให้น้องงัว ไปต้มจิ้มแจ่วมาเก็บบ่ได้จ้าเด้อผู้ใดบ่มีก็ได้ มีสารพัด เบิ่งเนี่ย ไปต้มจิ้มแจ่วมาเก็บบ่ได้จ้าเด้อผู้ใดบ่มีก็ได้ มีสารพัด เบิ่งเนี่ยแบบหลายนะคะเนาะแบบหลายชนิด มีทุกอย่างนะคะ โอ้บ่ห้องเริ่มเป็นหน่วยแล้ว น้ำบ่ทัน ห่มผ้ายางหมดแล้วว่าสิเอาไว้ เก็บเอาผักค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเก็บเอาผักหอม ลกไปพร้อม ต้นใหญ่ เดี๋ยวเอายอดมันไปลวกเนาะค่ะเนาะนี่ ออกไปให้น้องงัว เก็บผักต่างๆไปต้มไปจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะนะนี่เห็ด ไปต้มจิ้มแจ่วมาเก็บบ่ได้จ้าเด้อผู้ใดบ่มีก็ได้ มีสารพัด เบิ่งเนี่ยดอกอีกรอบ เป็นดอกอีกรอบเนาะค่ะเนาะเบิ่ง ดอกอีกรอบ เป็นดอกอีกรอบเนาะค่ะเนาะเบิ่งดอก ดอกดก ดกย่างคักเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ผักอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน วันที่ปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วยอุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ต้น เบิ่งเนี่ย ไปต้มจิ้มแจ่วมาเก็บบ่ได้จ้าเด้อผู้ใดบ่มีก็ได้ มีสารพัด เบิ่งเนี่ยเนาะ เก็บผักหักฟืนเก็บผักไปต้ม ต้มจิ้มแจ่ว หลังจากตั้งโดนหอกะสิมาเป็นหน่วยกินยากแล้วสิได้เอานี่ออก นึกว่าสิบ่เป็นหน่วยแล้วจ้า ค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเก็บเอาผักหอม ลกไปพร้อม ต้นใหญ่ เดี๋ยวเอายอดมันไปลวกเนาะค่ะเนาะนี่ ออกไปให้น้องงัว หลังจากตั้งโดนหอกะสิมาเป็นหน่วยกินยากแล้วสิได้เอานี่ออก นึกว่าสิบ่เป็นหน่วยแล้วจ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ากับพาเพื่อนๆพี่น้องมาเบิ่งบักเขือเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ หลังจากที่ฝนตกแล้วเนาะค่ะฝนตกแล้วก็ งามพี่น้อง กำลังเป็นดอกน้ำบะทัน ห่มผ้ายางหมดแล้วว่าสิเอาไว้ จะบ่พักวันสิปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วยอุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ต้น วันสิปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วยอุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ต้น เห็นบ่เด็ดออกแล้วมันก็สิปรุงขึ้นมาใหม่เนาะค่ะสวยงามเลย ต้นยอดงามๆแก้มหญ้า <laughs> เก็บผักออกไปให้น้องงัว เก็บผักหักเปื้อนเก็บผักไปต้ม จิ้มแจ่ว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เมืองหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้างัวกับบืดเดี๋ยวสีเสียว น้ำบะทัน ห่มผ้ายางหมดแล้วว่าสิเอาไว้ จะบ่พักกันเนาะ อันนี้ก็สิเก็บเอาผักหอม ลงไปพร้อม ต้นใหญ่ เดี๋ยวเอายอดมันไปลวกเนาะค่ะเนาะนี่ เบิ่งนี่ วันสิปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วยอุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ต้น ดอกดกดก อยู่ไกลๆไถนาด้วยกันอยู่ไกลๆกัน <laughs> แปลงนี่คือติดกันก็ เบิ่งนี่หอมมัน เอาไปลวก นี่ราคาบ่ได้ซื้อ จากผักหยังเขาก็เก็บเอา แบบหลายนะคะเนาะแบบหลายชนิด มีทุกอย่างนะคะ โอ้บอกเริ่มเป็นหน่วยแล้ว ออกไปให้น้องงัว เก็บผักหักเปื้อนเก็บผักไปต้ม จิ้มแจ่ว ขึ้นมาแกม แกมหญ้าเนาะค่ะเนาะ ต้นเอาต้นที่มัน งาม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ นำฮั้วนำสวนเนาะค่ะเนาะ นำไฮ่นำนา แบบหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ เก็บผักต่างๆ ไปต้มไปจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะนะ อันนี้เห็ด เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งนี่ เก็บผักต่างๆ ไปต้มไปจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะนะ อันนี้เห็ด บ่อนสิปลูกเนาะค่ะเนาะ ไถนาไปด้วย อุ้ย อันนี้บักพริกน้อยเนาะค่ะนี่ ต้น